สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะคะเนาะมื้อนี้อ้อมได้หมูหัน หมูอบหรือสิหมูอีหยังกะยาค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคะเนาะเป็นหมูน้อยนะคะหมูน้อยนะคะอยู่ที่กรีซนะคะช่วงเป็นบางช่วงๆนะช่วงเทศกาลนี่สิเขาก็จะ มีมาขายนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ <coughs> อ้อมก็เลยเอามานะคะเอามา ทำเป็น หมูหันนะคะมื้อนี้เรามาชิมหมูหันกันจ้า กับน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสามรสนะคะแซ่บๆนะคะ มาลงมือกันจ้า อุ๊ย หนังนี่เป็นยังไงเนาะเอาหนังมาชิมสิ อบไว้นะคะอบไว้นานแล้วนะคะ อบในเตาอบ ใช้ไฟ150ก็เลยบ่กรอบซ้ำโดนหลายแบบว่ากันถ้าอบ เสร็จแล้วใหม่ๆเรามากินนี่สิกรอบนะแต่ว่าอ้อมเนี่ย อบค้างคืนไว้นะคะ ย่านมื้อนี้บ่ได้กินง่าย เอามาชิม ชิมหัวเลย หัวหมู หัวหมูนี่มีหม่องกิน อยู่เด้จ้ะ ลอกออกมาเลย เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ลูกกระตาเอาออกก่อน นี่นะคะ ลอกมาด้านในก็จะมีเนื้อให้เราชิม แต่ว่าเนื้อเปื่อยดีดี อร่อยอร่อยมาเด้อจ้ามาเด้อจ้าทุกคน น้ำจิ้มแซ่บๆ เอาเข่าจักหน่อยแน่อุ้ยอายกล้องเข่า ลบกัน <coughs> ได้ติบเข่ามาใหม่แล้วก็บ่ยอมเอามาใส่นะคะใส่อันเก่าคือเก่า <coughs> ตำเครื่องเทศสามเกลอนะคะ รากผักชี กระเทียม แล้วก็ พริกไทยนะ แล้วก็มาหมัก มาทาที่ตัวหมูนะคะ หอม เอามากินแต่หัวนี่ก็อิ่มแล้วได้จ้ะนี่ เนื้อหลายๆจ้ะ สมองบ่นี่ ขยับมาใกล้ๆ <laughs> เพราะว่า หล่นบ่อยเหลือเกินมาเด้อทุกคนนะคะมากินน้ำกันนะจ๊ะเด้อแม่นอ้อมลืมหรือว่าอ้อมเอิ้นแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อทุกคนนะคะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้อ้อมจะไปอบใหม่จ้ะ อบแบบร้อนๆแล้วก็กินเลยค่ะจะได้กรอบๆอันนี้มันเย็นแล้วจ้ะ เพราะว่าอบไปตั้งแต่ยามมื้อคืนเนาะ แล้วอ้อมก็ไปอุ่นนิดเดียวเอง กินข้างในก่อนก็ได้ เนื้อหลายอีหลีจ้ะเนี่ย คำใหญ่ๆจ้ะมาคำใหญ่ๆจ้ะ ลิ้นลิ้นลิ้น ลิ้นหมูจ้ะลิ้นหมู แซ่บ ผ่าเครื่องมาเลย เนื้อนุ่มๆ คำใหญ่ๆจะคำใหญ่ๆ โมมน้ำกันจะโมมน้ำกัน นี่ แขนหัวหมู กินหมองมันยากๆก่อนเนาะจ้ะ ขาน้อยๆเอาไว้ก่อน เดี๋ยวกินหัวก่อน จำ แซ่บมาก ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะ มาจ้า มากินต่อนะคะ แซ่บๆนะคะ <coughs> หมูหันหมูอบ คิดซะว่าเป็นหมูหันบ้านเฮานะ <laughs> อยู่นี่บ่มีเวลาที่จะไปนั่งหันนะคะเนาะ ก็เลยใช้อบไฟเบาๆ ไฟอ่อนๆ หนังนี่เดี๋ยวอ้อมไปอบใหม่ เพราะว่าอ้อมอันอุ่นบ่อันฮ้อนปานใด โอเค ค่ะ มื้อนี้ก็อิ่มไปแล้วนะคะเนาะ สำหรับหมูหัน หมูอบ <laughs> สรุปแล้วกินได้แค่หัวนะคะ กับเนื้อนิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้วนะคะเนาะ เพราะว่าใหญ่ก็ใหญ่เติบอยู่เด้ค่ะ บ่สามารถที่จะกินหมดนี้ได้เนาะค่ะเนาะ กะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้อ้อมนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อๆไปกับอ้อมๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้าเด้อ